สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูโบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปที่สองแล้วนะคะ ครั้งนี้กับการเรียนรูปแบบออนไลน์ วิชาภาษาไทย คลิปที่แล้วนักเรียนได้เรียนหนังสือภาษาพาทีบทที่ สิบเอ็ด นะคะ และก็ได้มีการทำแบบฝึกหัดไปแล้ว ในวันนี้คุณครูจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีเช่นเดิมค่ะ แล้วก็บทที่ สิบเอ็ด แต่เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนยังคงอยู่ในเนื้อหาหนังสือภาษาพาทีนะคะ บทที่ สิบเอ็ด เรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องกันอยู่ค่ะ ในบางช่วงบางตอนนะคะ พบจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการไปงานเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ งานเลี้ยงแบบค็อกเทล และก็งานเลี้ยงแบบโต๊ะจีน คุณครูมีตัวอย่างงานเลี้ยงประเภทต่างๆเหล่านี้ให้นักเรียนได้ดูด้วยค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดในวันนี้ จะเกี่ยวกับการเขียนเรื่องงานเลี้ยงที่นักเรียนสนใจ พร้อมทั้งวาดภาพระบายสีด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่าง พร้อมทั้งมีมารยาทในการไปงานเลี้ยงต่างๆให้ดูด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ แบบแรกจะเป็นการจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ รวมทั้งมารยาทในการไปงานเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ ตักของหวานไปเผื่อแคร์ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝากเอ่อไปตักของหวานให้หน่อยดิ ของหวานอะอะไรก็ได้หิวมากเลยไป ขอบคุณมากเพื่อน
เฮ้ยเธอตักอีกดิเดี๋ยวไม่คุ้ม เอาอะไรดีนะ ไม่ใช่ เยอะไปเปล่า เดี๋ยวไม่คุ้มไง เหรอ เออใส่ใส่ซองตั้งเยอะ
ตักมาเยอะเกินกินไม่หมดเลย
ต่อไปจะเป็นงานเลี้ยงแบบค็อกเทลนะคะ นักเรียนไปดูตัวอย่างงานเลี้ยงแบบค็อกเทล แล้วก็มารยาทในการไปงานเลี้ยงแบบค็อกเทล ไปดูกันเลยค่ะ
งานเลี้ยงแบบค็อกเทล เป็นรูปแบบที่นิยมจัดในงานเลี้ยงแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ มีการจัดทั้งในอาคาร และในพื้นที่โล่งกลางแจ้ง รวมทั้งริมสระน้ำ มีลักษณะไม่เป็นพิธีการมากนัก ค็อกเทล เป็นเครื่องดื่มผสมตั้งแต่สองอย่างขึ้นไป ส่วนใหญ่เป็นเหล้าผสมที่ให้บริการที่บาร์ งานเลี้ยงแบบค็อกเทลจึงเน้นบริการเครื่องดื่มทั้งแบบมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ โดยจะจัดบริการอาหารประเภท อาหารว่าง อาหารทานเล่น รวมถึงอาหารเรียกน้ำย่อย ไว้ให้แขกร่วมงานเดินเลือกหยิบรับประทานตามความชอบ เหมาะสำหรับการจัดเลี้ยงแขกจำนวนมาก ในงานเลี้ยงจะไม่มีโต๊ะอาหารจัดให้แขกนั่งรับประทาน มีเพียงโต๊ะวางอาหารตั้งไว้เป็นส่วนกลาง อยู่มุมต่างๆ และบริเวณส่วนกลางของงาน เปิดโอกาสให้แขกร่วมงานเดินไปมารอบงานเพื่อทักทายเจ้าภาพและพบปะสังสรรค์ผู้ร่วมงานอื่นๆ ระหว่างงานเลี้ยง พนักงานจะเดินถือถาดเสิร์ฟเฉพาะเครื่องดื่มไปตามบริเวณต่างๆของงานให้แขกได้เลือก อาหารที่บริการจะจัดวางไว้เรียบร้อยก่อนเริ่มงาน ปริมาณและความหลากหลายขึ้นอยู่กับเจ้าภาพซึ่งเป็นผู้กำหนดส่วนใหญ่ จะเป็นอาหารชิ้นเล็กขนาดพอดีคำ ที่หยิบรับประทานได้สะดวก เพื่อแกล้มไปกับเครื่องดื่ม โดยใช้ไม้จิ้มฟันขึ้นมารับประทาน ในโรงแรมขนาดใหญ่ นิยมจัดจานขนาดเล็กไว้ที่โต๊ะวางอาหาร เพื่อให้แขกใส่อาหารรับประทานภายในงาน และจัดวางเก้าอี้ไว้มุมต่างๆของงานเพื่อให้ได้นั่งพัก อาหารที่บริการมีทั้งคาวหวาน แต่จะไม่ใช่อาหารประเภทมื้อหลัก ที่ทำให้ผู้รับประทานอิ่มท้อง เหมือนงานเลี้ยงแบบอื่น แขกร่วมงานจึงสามารถรับประทานอาหารมื้อค่ำหลังจากเลิกงานได้ งานเลี้ยงตอนเย็นนิยมเริ่มประมาณหกโมงเย็น เวลาในการบริการอาหารค่อนข้างสั้น ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง จึงเป็นงานเลี้ยงที่เลิกเร็วกว่าแบบอื่น แขกสามารถอำลาออกจากงานได้ตามความสะดวก ตอนนี้เราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างของมารยาทสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในงานเลี้ยงแบบค็อกเทลกันเลยดีกว่าค่ะ
การแต่งกายเข้าร่วมงานเลี้ยง ฝ่ายชายควรแต่งกายด้วยชุดสูทและเสื้อเชิ้ต ผูกไท สามารถเลือกได้ทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ และสวมใส่รองเท้าหนังหุ้มส้น ส่วนฝ่ายหญิงควรแต่งกายด้วยชุดกระโปรงหรือชุดเดรส ไม่ควรสั้นหรือโป๊จนเกินไป รองเท้าควรเป็นรองเท้าส้นสูง หรือไม่มีส้นก็ได้ ไม่ควรใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบ
ก่อนเข้างานไม่ควรเมินหรือไม่ทักทายเจ้าภาพ เมื่อถึงงานควรกล่าวทักทายเจ้าภาพรวมไปถึงแขกที่อยู่ในงานและควรมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แก่เจ้าของงานด้วย ในขณะรับประทานอาหารไม่ควรยืนขวางทางผู้อื่น เมื่อเลือกเสร็จแล้วควรหลีกทางให้ผู้อื่นเข้ามาเลือกอาหารได้ตามสะดวก ไม่ควรนำไม้ที่ใช้แล้วมาใช้ซ้ำในอาหารจานอื่นอีก หากเป็นอาหารที่ใช้ไม้จิ้มเมื่อใช้เสร็จแล้วควรทิ้งบนภาชนะที่จัดไว้ ไม่ควรใช้ไม้จิ้มที่ใช้จิ้มอาหารมาแคะฟัน เมื่อมีพนักงานนำอาหารมาเสิร์ฟไม่ควรปฏิเสธว่ารับประทานอาหารไม่ได้ ควรรับเครื่องดื่มที่พนักงานนำมาเสิร์ฟแม้จะไม่ชอบก็ต้องพยายามรับอาหารทุกอย่างที่ทางเจ้าภาพตั้งใจทำให้ ไม่ควรหยิบอาหารมาถือไว้ในมือครั้งละหลายๆชิ้นและไม่ควรแย่งอาหารกันบนโต๊ะอาหาร ควรหยิบอาหารแต่พอทาน เมื่ออยู่ในงานสามารถเดินทักทายแขกผู้ร่วมงานท่านอื่นได้ เมื่อเลิกงานไม่ควรกลับโดยที่ยังไม่ได้ลาเจ้าภาพ เมื่องานเลี้ยงจบควรกล่าวคำอำลาเจ้าภาพของงานก่อนกลับ
สุดท้ายจะเป็นงานเลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีนนะคะ คุณครูมีตัวอย่างงานเลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีน พร้อมทั้งมารยาทในการเข้าไปร่วมงานเลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
การรับประทานอาหารแบบจีน ปัจจุบันการเลี้ยงอาหารเนื่องในวันมงคลสมรส วันเกิด และงานเลี้ยงฉลองต่างๆ มักนิยมเลี้ยงอาหารแบบจีน หรือเรียกง่ายๆว่าโต๊ะจีน เพราะสะดวกสำหรับเจ้าภาพ ไม่ต้องประกอบอาหาร เสิร์ฟ และเก็บล้างเอง นอกเหนือจากนั้น ราคาโต๊ะจีนกับจำนวนแขกที่ได้รับเชิญไม่ค่อยมีการผิดพลาด เพราะปกติโต๊ะจีนจะนั่งได้สิบคน ด้วยเหตุผลต่างๆดังกล่าว โต๊ะจีนจึงได้รับความนิยมมากขึ้น แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย การไปให้ตรงเวลาตามบัตรเชิญ
มิวนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
สี่โมงครึ่งละแฟรงค์
เฮ้ยดีนะวันนี้เรามาก่อนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงนะ
อืมดีอ่ะมีเวลาเหลือเยอะเลยอ่ะ
อืม
อ้าวหมิว
เอ้านะเร็วๆมาก่อนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงนะวันเนี้ย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบเข้างานกันเลยดี
เออไป
ไป
กว่าไป
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับซอ
สวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะซอ
สวัสดีค่ะซอ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เป็นไงมั่งคะเฮียสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
ค่ะแล้วซอเป็นไงมั่งคะ
สบายดีค่ะ
ค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอามากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
อ่า
เชิญนั่งข้างในดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เอาทุกคนเชิญนั่งเลยครับ
การนั่งตัวตรงแต่ดูสบาย ๆ และไม่ควรวางข้อศอกบนโต๊ะ การทานอาหาร จะเริ่มทานได้เมื่อเห็นผู้ใหญ่ใช้ตะเกียบคีบอาหารชิ้นแรกเข้าปาก
จะหาโทรศัพท์แป๊บนึง
หากมีอาหารแบบจานรวม ควรใช้ช้อนกลางตักอาหาร
จะกิน เฮ้ยแป๊บนึงนะน้องชายรถล้ม
หากมีโทรศัพท์มือถือ ก็ควรเปิดในระบบสั่น ไม่ควรเปิดเสียง ควรตักอาหารใส่จานของเราพอประมาณ
พี่บวยโคตรหิว
หากจะไอหรือจาม ควรใช้มือหรือผ้าป้องปากแล้วหันหน้าออกจากโต๊ะอาหาร หากจำเป็นต้องใช้ไม้จิ้มฟัน ควรใช้มือป้องปากไว้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรใช้ แต่งกายไม่สุภาพ และไปไม่ตรงเวลา ไม่ควรนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปขณะที่ผู้อื่นกำลังรับประทานอาหาร
อย่าเพิ่งขัดค่ะ
ไม่ควรแต่งหน้าทาแป้งหรือลิปสติกบนโต๊ะอาหาร ไม่ควรใช้ตะเกียบจิ้มอาหารจากจานใหญ่มาใส่จานเรา ไม่ควรเคี้ยวอาหารเสียงดัง และไม่ควรปล่อยเสียงเรอออกมา
เยอะจริงจริง
ไม่ควรใช้ตะเกียบลากภาชนะ เช่น จาน ชาม เข้ามาใกล้ตัว ไม่ควรใช้ช้อน คน หรือควานหาของในชาม ไม่ควรใช้มือหยิบอาหาร และไม่วางเศษอาหารไว้บนโต๊ะ ไม่ควรนั่งชันเข่าบนโต๊ะอาหาร
ใหญ่เกินเนี่ย
ไม่ควรหมุนโต๊ะขณะที่ผู้อื่นกำลังตักอาหาร
เฮ้ยจะกินเป็ด
ไม่ส่งเสียงดังขณะรับประทานอาหาร ไม่ควรปักตะเกียบทิ่มลงในอาหาร
นักเรียนได้รับชมตัวอย่างนะคะ งานเลี้ยงต่างๆนะคะ ที่พบพาไปให้เพื่อนๆได้ชมกันในหนังสือภาษาพาทีบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่า นักเรียนหยิบทักษะภาษาเล่มนี้ขึ้นมานะคะ พร้อมแล้วหยิบมาพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นเปิดไปหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ ข้อที่สี่ เขียนเรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงที่นักเรียนสนใจหนึ่งแบบ พร้อมวาดภาพและระบายสีให้สวยงาม ในหน้านี้คุณครูให้นักเรียนได้วาดรูปกันไปบ้างแล้วในบางห้องนะคะ แต่ถ้าห้องไหนที่ยังไม่ได้วาดรูป นักเรียนวาดรูปงานเลี้ยงที่นักเรียนสนใจเลยค่ะ จากตัวอย่างที่คุณครูให้ชมก็ได้นะคะ หรือจะวาดรูปในลักษณะตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่คุณครูเขียนไว้ก็คืองานเลี้ยงแบบค็อกเทล ถ้านักเรียนจะเลือกงานเลี้ยงแบบค็อกเทล ก็เขียนในลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับภาพที่นักเรียนได้วาดไว้ด้วยนะคะ เช่นนักเรียนอาจจะวาดเกี่ยวกับภาพงานปีใหม่ งานเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อน งานเลี้ยงวันเกิดก็ได้ค่ะ เขียนเรื่องให้สอดคล้องกับภาพที่นักเรียนวาดอีกทั้งภาพที่วาดต้องระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้านี้เสร็จแล้ว ก็ส่งลงไลน์ให้คุณครูได้ดูด้วยค่ะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยนะคะ การบ้านในวันนี้จะมีแค่หน้านี้หน้าเดียว หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม วาดรูปให้สวยงาม พร้อมทั้งเขียนเรื่องให้ตรงกับเนื้อหาที่นักเรียนได้วาดรูปไปด้วยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ส่งลงไลน์ให้ครูได้ดูด้วยค่ะ นักเรียนได้ความรู้และสนุกกับการเรียนออนไลน์กันไปบ้างแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไว้ ทำให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ